นู่นมาแล้วครับผมมาแล้วมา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 ไม่ทันเขานะครับนี่ หมีขาว นี่พี่ใหญ่นะครับ พี่ใหญ่เรา ไหนล่ะโอ้เดี๋ยวค่อยกินใจเย็นๆนี่ครับเจ้าสองขา มานี่ ไม่ค่อยทันเพื่อนแล้วครับนี่เวลาเรียกเนี่ยจะมาช้าตลอดเลยจะมาหลังเขานะครับนี่จะมาช้าตลอดเลยมาไม่ค่อยทัน พี่ใหญ่หมีขาวดูน้องๆด้วยนะเข้าใจไหม ดูครับนี่ขี้เล่นมากเลย นี่พี่ใหญ่เราดูแลน้องๆดีนะครับผม นู่นโจสลัด หิวแล้วล่ะครับนะเสียงร้อง หิวกันแล้ว เดี๋ยวจะคลุกให้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ทุกๆวันที่กลับจากภารกิจนะครับก็จะ มาให้อาหารน้องๆนะครับผมมีเวลาก็อย่างนี้แหละเด็กๆเคยได้กินเขาก็จะรอทุกวันนะครับ อ่าหิวแล้ว ได้ยินแต่เสียงร้องก็รู้นะครับผม เพื่อนๆก็กลับบ้านกันหมด ก็เลยผมก็ เพิ่งกลับมาจากภารกิจนะครับ อ่าเจ้าสองขา วันนี้ก็จะผสม หัวอาหารนะครับคลุก คลุกกับอาหารกระป๋องนะครับ ถ้าให้แต่หัวอาหารอย่างเดียวน้องๆก็จะกินน้อยนะครับก็เลยต้องผสม กับ อาหารกระป๋องนะครับเขาจะได้มีรสชาติหอมขึ้น วันนี้ก็จะผสมอาหารกระป๋องให้นะครับนี่ นี่เห็นไหมครับเตรียมไปแล้ว เตรียมไปแล้ว อ่ะ รอก่อนนะครับเด็กๆ วันนี้ข้าวด้วยนะครับผมผสมข้าวด้วยวันนี้ มีข้าวอยู่หน่อยนึงแล้วก็แกง อืมน้องก็หิวแล้ว เดี๋ยวเจ้าสองขาจะแยกให้ต่างหากนะครับผมเพราะว่าน้องไม่ค่อยทัน นี่ก็จะ แคะให้ก่อนใส่มือแหละคลุกไปเยอะหน่อย อร่อยแน่ ให้พี่ใหญ่ดูก่อน ให้พี่ใหญ่ชิมก่อนนะครับผมรอนานเหลือเกิน เอา อ่ามานอนเฝ้ากัน คลุกให้เยอะๆเลยวันนี้จะคลุกให้เยอะๆเลยทีนี้จะได้พอกินกัน โอเคนะ ใช้มือนี่แหละ กระป๋องที่เปิดแล้วจะ เก็บให้มิดชิดนะครับเพราะว่า เขามีคมเขามีความคมนะครับผม กระป๋องที่เปิดแล้วก็จะเก็บให้มิดชิดหน่อยเพราะว่าเขามีความคมน้องๆจะไม่ต้องมาคาบเล่นนะครับ เดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กินใจเย็น นี่แหละ เขาจะนั่งเป็นระเบียบนะครับ ฝึกความอดทนให้กับน้องๆด้วย เราให้อาหารเขาเราก็ฝึกเขาด้วยนะครับเขาจะได้ ไม่ดื้อไม่ซน อาจจะช้าหน่อยเพราะว่า ต้องเอามาคลุกนะครับผมถ้าเราเทให้เลยก็ น้องๆก็กินแต่กินไม่ค่อยได้เยอะนะครับนี่ก็ทำให้ดีๆหน่อย โอเค เยอะเลย นี่ อาหารกระป๋องก็ อาหารกระป๋อง ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม ส่งมาให้ ผมก็จะแบ่ง คลุกให้น้องๆนะครับเรื่อยๆ ก็ที่ส่งมาก็ได้น้องๆกินนะครับ น้องๆมีความสุขเราก็มีความสุขด้วย จะคลุกอย่างดีเลย มีข้าวด้วย เอาเก็บไว้ดีๆหน่อยเดี๋ยวจะ คาบกระป๋องไปเล่นกัน โอเคนะครับ เดี๋ยวคลุกเด็กๆก่อนจะเร่งคลุกน้องๆหิวแล้ว ด้วยแหละขยำใจเย็นดัง น้องๆก็หิวแล้ว ใจเย็นใจเย็น ไว้กินทุกตัว ผมก็จะกะหัวอาหารให้พอดีกับน้องๆนะครับผม ถ้าเราให้เยอะเกินน้องๆก็จะกินไม่หมดแต่ว่าถ้าไม่พอก็ค่อยเติมให้นะครับ อาหารทุกเม็ดมีค่า คลุกให้ทั่วนะครับผม อ่า จะมีข้าวหน่อยนึง นี่จะมีข้าวด้วยข้าวกับน้ำแกงขยำใส่กันนะครับ กับข้าวน้องๆก็ต้องพิถีพิถันนะครับถ้ามีดีก็ให้กินดีผมนี่จะใส่ใจเรื่อง อาหารและเรื่องการกินของเด็กๆนะครับเพราะว่า อาหารดีเขาก็สุขภาพดีนะครับก็เหมือนกับเรานั่นแหละเรากินอร่อยร่างกายเราก็มีความสุข จิตใจเราก็สดชื่นนะครับเหมือนกัน ใจเย็นด่าง ด่างกินก่อนเขาเลยหมีขาวนี่ นิสัยดีนะครับ ท่านหมีขาวนี่นิสัยดีนะครับผมจะ เฝ้าจะไม่ค่อยกินก่อนด่างใจเย็นๆเดี๋ยวจะแยกน้องๆให้กินให้เหมือนเหมือนกันนะครับผม อยู่อีกฝั่งหนึ่งก็พาบ้านๆนะครับ ดูแลอยู่ผมก็จะดูแลฝั่งนี้ แบ่งหน้าที่กันนะครับเพราะว่าน้องๆมีหลายตัวนะครับผมนี่ครับเยอะเลย นี่ครับผมทุกเต็มนี้เลยเด็กๆหลายตัวครับ นี่เจ้าสองขา นี่เจ้าสองขาหิวแล้ว เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินพร้อมกันเดี๋ยวให้แบ่งให้นี่ก่อนนะครับผมที่เหลือเดี๋ยวค่อยให้สองขากินต่างหากนะครับผมผมจะหิวมากเลยมารอกัน มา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  หิวมากหรือยัง อดทนหน่อย ฝึกความอดทนนะเข้าใจไหม นี่ครับ เวลาเขาหิวนะเขาจะฝึกง่ายนะครับเพราะว่าเขาจะ จำเราเวลาเราสอนเขา มามามา หิวก็ต้องรอนะเข้าใจไหม ต้องอดทนหน่อย ท่านเมียนพระ นี่ท่านเมียนพระเนี่ยจะไม่ค่อยสนโลกนะครับจะอยู่แบบ อย่างนี้แหละจะไม่ค่อยยุ่งกับเพื่อน บางทีเพื่อนกินอยู่ก็ไปนอนนะครับผมต้องไปตามมา พี่ใหญ่หมีขาวก็ดีแหละก็อยู่วนๆเนี่ย จะคอยดูแลน้องๆนะครับ เดี๋ยวจะให้อาหารน้องๆก่อนนะครับผม นี่นะครับผม เอารางนี่แหละใส่เด็กๆกินผมก็ล้างมาแล้วเพราะว่า รางแบบเนี้ยจะใส่ให้กินได้หลายตัวนะครับเขาไม่แย่งกันถ้าว่าเป็นที่แคบๆหน่อยเขากินแบบ ใกล้กันแล้วเขาจะทะเลาะกันนะครับผม ใส่รางให้กินแล้วจะแบ่งใส่ที่ เดี๋ยวจะหาที่ใส่ให้ด้วยนะครับหลายๆที่ ว่าเขาจะได้ไม่ทะเลาะกัน มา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  มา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  เราจะแบ่งให้สองขาต่างหากให้พี่ใหญ่กินก่อนเอา สองขาก็มากวนนี่แหละครับผม เราให้แบ่งให้กินต่างหากก่อนให้นี้ก่อนเพราะว่าไม่มีคนเฝ้าให้ เอาเล่ากัน นี่เหลืออีกหลายตัวที่มันได้กินนะครับ เอา ต่างๆเท่ากันมามามา เราจะแบ่งให้ฝั่งนี้ด้วย หมีขาว อาหารที่คลุกกับ อาหารกระป๋องเนี่ยน้องจะกินดีนะครับผมถ้ามีข้าวผสมก็จะให้ข้าวกินด้วย หมีขาววันนี้ให้สิทธิพิเศษหน่อยให้กินข้างบนเลยเอา ได้ความดีที่ว่า ไม่ดุน้องๆนะครับผม เอา เอาวันนี้เจ้าสองขากินนี่แหละงั้นไม่ต้องไปกินนู้นนั่นแหละ เจ้าสองขาก็กินนี่นะครับผม กินไปก่อนเดี๋ยวค่อยแยกกันต่างหากเดี๋ยวไม่อิ่ม เอา นั่นแหละกินต้องคอยเฝ้านะครับเดี๋ยวจะทะเลาะกัน นี่ครับ กินเป็นระเบียบเลย นี่ก็จะ เดี๋ยวจะคลุกให้ ต่างหากนะครับ ไม่พอกัน ก็กินหลายตัว คลุกอีกกระป๋องหนึ่ง บางตัวที่ยังไม่ได้กินนะครับผมเดี๋ยวจะไปให้เพราะว่าไม่พอกัน กระป๋องไว้ต่างหากแยกไว้ อ้วน มา นี่ เจ้าสองขาก็จะให้เป็นพิเศษหน่อยนะครับผมเพราะว่าน้องกินไม่ทันเขา จะแยกไปกับกระป๋องให้กิน นี่แหละ เดี๋ยวไปเอาน้องมาให้กินก่อนเอาน้ำด้วย ใส่กระป๋องนี่แหละ เอา พี่ๆเขากินหมดแล้วนะครับผมก็เหลือแต่เจ้าสองขานี่แหละเอา นี่เจ้าสองขา เมื่อกี้ก็กินไปแล้วนะครับผมกินพร้อมพี่ใหญ่เขา วันนี้ไม่ทะเลาะกันเพราะว่าเฝ้า รวมอิ่มก็เลยเอามาให้เพิ่มอีกนะครับผมเอากินไหมกินไหมนี่ น่าจะอิ่มแล้วครับ กินพร้อมพี่ๆเขาเมื่อกี้นี้กินไหม อิ่มครับผมไม่กินแล้วแหละ เดี๋ยวน้ำให้กินก่อน เอา กินน้ำนี่ ไม่กินครับอิ่มแล้ว คิดว่ายังไม่อิ่มนะครับเมื่อกี้นี้ เพราะว่ากินไปรอบหนึ่งแล้วกินพร้อมพี่ใหญ่นะครับ ก็เลยแบ่งไว้ให้ต่างหากอีก พอเอามาให้กินก็ไม่กินแล้วอิ่มแล้ว นานห่วงเล่น ไปไปไปเล่นกับเขาไปงั้นเดี๋ยวจะเอาไปให้ฝั่งที่ยังไม่ได้กิน ไปแล้วครับ รู้ความมากเลยเอากินน้ำไหม นี่กินไหม <laughs> นี่ นี่ จะมีน้องๆที่ยังไม่ได้กิน ก็จะใส่ไว้ให้ เอาใครยังไม่ได้กินก็มากิน ยังไม่อิ่ม วางไว้รางตรงนี้แหละครับ ยังไม่ได้กินก็จะได้มากินกัน มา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 อ้วนมานี่ มามา ใส่นี่นะครับผมเดี๋ยวน้องๆก็มากินกัน ใส่รางอย่างนี้แหละ เอา นี่ตัวที่ยังไม่ได้กินก็มากินนะครับผม ท่านเมียนพระเนี่ยมาหลังเขาก็อย่างนี้นะครับผมเวลาตัวอื่นกินก็ จะไม่ค่อยมานะครับจะไปนอนแอบอยู่ เขาไม่ค่อยจะรีบร้อนเท่าไหร่นะครับ ผมต้องไปตามมากินถึงจะได้กินนะครับ กินไป เอาให้อิ่มนะ กินให้อิ่ม ก็อาหารก็ใส่ไว้แบบนี้นะครับเดี๋ยวน้องๆก็มากิน เอา ตัวนี้อิ่มแล้วนี่อิ่มแล้วใช่ไหม ไม่กวนแล้วนะครับนี่ <laughs> เมื่อกี้ยังกวนอยู่เลยตอนนี้อิ่มแล้วไม่กวนแล้วนะครับผม โอเค อิ่มแล้วก็นอนเล่นแถวนี้แหละนะ อ่า ไงล่ะ นี่นะครับ อิ่มแล้วแล้วก็เห็นไหม มานอนเล่นกัน แต่จะได้เย็น ไอ้ท่าน อิ่มแล้วไง อืม นี่ครับ น้องๆอิ่มกันแล้ว ขี้เล่นนะครับเนี่ย อิ่มแล้วก็สบายเลยนะทีนี้โอเค ผมก็จะได้ไปทำภารกิจส่วนตัวนะครับผม เออ นี่แหละอิ่มกันแล้ว ดูครับดูครับขี้เล่นมากเลย ครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ